เช้าวันนี้เราก็ มาทำวัดสวดมนต์เนาะ ยังไงบ้างเมื่อคืนนอนหลับดีไหม บางคนคนจะหลับดีนะ แต่บางคนหลับหลับตื่นตื่นใช่ไหม อันนี้ง่วงป่ะล่ะ ง่วงทำไงไม่แก้ง่วงอ่ะ นั่งนิ่งๆจะหายง่วงไหม เออเคลื่อนมือเลยนะ อย่าไปนั่งนิ่งๆเคลื่อนมือทำความรู้สึกตัว เช้าวันนี้ก็ฝนก็ซาลงไปแล้ว นะเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเหมือนกัน ก็เย็นสบายดีเหมือนกันนะใช่ไหม ถ้าเราไม่ คิดเยอะนะหรือไม่แปลกที่แปลกถิ่นเราก็จะนอนหลับสบาย แต่บางคนก็คิดเยอะบ้าง แปลกที่แปลกถิ่นบ้าง นะ หรือบางคนกลัว กลัวความมืดนะ หรือบางทีก็ไม่คุ้นเลยกับการที่มันนอนแล้วมีเสียงรถ วิ่งปั่นไปปั่นมาอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าเราทำใจได้เออไม่เป็นไรมีเสียงก็เป็นเรื่องของเสียงมัน นะ เรามา รู้สึกตัว นะกับ ลมหายใจก็ได้ นะ กับร่างกายที่มัน เหนื่อยล้าเนาะเมื่อวานเราปฏิบัติกันทั้งวัน นะ ทำใจสบายๆมันก็หลับได้เหมือนกันนะ ใช่ไหม อันนี้เช้านี้เรามาทำวัดสวดมนต์ แต่บางคนก็อาจจะไม่คุ้นนะกับการที่มาตื่นแต่เช้า นะตีสามตีสามครึ่ง มาทำวัดตีสี่ มันก็อาจจะมีอาการ ง่วงเหงาหอนอนบ้าง เนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเรามาฝึกกันเนาะ ฝึกฝืนฝึกฝนฝึกกับสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย ตื่นเช้ามานี่เรา เรียกว่าการที่เราได้มีโอกาสมา สวดมนต์เนี่ย นั่นก็เป็นการให้ข้อมูลข่าวสารที่ดีเนาะ กับจิตใจ ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะซึ่งเป็นสิ่งที่เรา เคารพบูชานะ มีความเลื่อมใสศรัทธา มีความตั้งใจ นะ โยมอย่านั่งนิ่งๆเนี่ยโยมหลับแล้วเนี่ย โยมนครสวรรค์เนี่ย ใช่ป่ะ เฮ้ยนั่งนิ่งๆมันก็หลับอ่ะดิเคลื่อนมือเลยนะ บางที บางคนบอกฟังไปด้วยเคลื่อนมือไปด้วยฟังไม่รู้เรื่อง เราไม่ต้องไปจดจ่ออยู่ที่ใดที่หนึ่งนะ สติถ้าเราฝึกดีๆเนี่ยมันมีความคล่องตัวนะ ฟังอาจจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างไม่เป็นไร นะแต่ เอาที่เรารู้สึกตัว แต่ไม่ได้ไปเพ่งไปจ้องมันที่ใดที่หนึ่งนะ ให้มันเป็นธรรมชาติธรรมดา อย่างน้อยๆมันก็พอแก้ง่วงได้ ถ้านั่งเฉยๆมันมีโอกาสง่วง มีโอกาสหลับ ใช่ไหม เนี่ยถ้าตื่นเช้ามานะเรา ให้ข้อมูลข่าวสารที่ดีกับจิตใจ เราสังเกตไหมว่าถ้าเรา สวดมนต์ จิตใจเราก็อยู่กับสิ่งที่เราสวดมนต์เนี่ย นะใจมันก็ ตื่น นะตื่น แต่ใจเราไม่อยู่กับสิ่งที่เราทำมันก็บางทีมันก็ง่วงเหงาหานอนบ้างอะไรบ้างคิดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้บ้าง นะเมื่อจิตใจ นะมันอยู่กับกาย มันอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย นะแล้วเราระลึกถึงสิ่งที่เป็นคุณงามความดีจิตใจมันก็แช่มชื่นเบิกบานเหมือนกันนะ ตรงกันข้ามเลย นะ ตื่นมานี่เรา เปิดโทรศัพท์ นะ ฟังข่าวสารดูข่าวสารซึ่งมีแต่ข่าวร้ายทั้งนั้นเลย นะทำให้เรารู้สึกวิตกกังวล นะทำให้เรา หม่นหมองนะกับเรื่องราวข่าวสาร นะต่างๆที่เข้ามา อันนี้มันทำให้จิตใจของเราเนี่ยไม่ แช่มชื่นเบิกบาน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะ เป็นการ ที่เรามา ให้สิ่งที่ดีๆเนาะกับจิตใจ ถ้าเรียกว่าเป็นอาหารก็ได้นะเป็นอาหารใจก็ได้ นะทำให้แช่มชื่นเบิกบาน นะไม่ใช่มัวหมอง วิตกกังวล หมกมุ่นคุ้นคิด หรือบางคนอยู่คนเดียวเหงาว้าเหวอะไรเนี่ย สภาพแบบนี้เนี่ยมันเหมือนคน คนหิวอ่ะนะหิวก็หายนะ แต่ถ้าจิตใจเรา นะแช่มชื่นเบิกบานมันก็อิ่มมันก็เต็ม นะอันนี้ก็คือการที่เราให้อาหารใจนะ ตอนเช้า เมื่อเรากลับไปบ้านเนี่ยเราก็ลองทำดูนะ ตื่นเช้ามา อาจจะสวดมนต์หรือจะไม่สวดมนต์ก็ได้นะ เนี่ยเราตื่นมาเรามาทำความรู้สึกตัว นะ เมื่อเช้าตื่นมาเนี่ย นะมันเริ่มต้นชีวิตมันเริ่มต้นที่ความรู้สึกตัวใช่ป่ะ เมื่อเรารู้เนื้อรู้ตัวโอ้ได้เวลาแล้วนะ จะตื่น นะเราก็รู้สึกตัวกระดิกขาบ้าง ขยับไม้ขยับมือบ้าง นะรู้เนื้อรู้ตัว นะค่อยๆลุกขึ้น นะก็รู้สึกตัว เก็บผ้าพับผ้า ก็รู้สึกตัว ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ นะ หยิบจับสัมผัสอะไรก็รู้สึกตัว ใหม่ๆเนี่ยมันยังไม่เป็น ธรรมชาติมันยังไม่ได้เป็นอัตโนมัตินะเราก็ต้องคล้ายๆว่า ใส่ใจหน่อยที่จะรู้ อย่างที่เมื่อวานโยมสุนก็เล่าให้ฟังอ่ะพอมันเข้าใจ รูปนาม คือความรู้สึกตัวที่มันตื่นเต็มที่แล้วเนี่ยมันเป็นไปเองนะ หยิบจับอะไรมันก็รู้เนื้อรู้ตัว แต่ใหม่ๆนี่เราไม่เป็นอย่างนั้นนะเราก็เลยต้อง เอ่อ ใส่ใจที่จะระลึกรู้สึกตัว นะ ล้างหน้าก็รู้เนื้อรู้ตัวรู้สึกตัวน้ำมันเย็น นะแปรงฟันก็รู้สึกตัวกับการแปรงฟัน แม้แต่ขณะที่เรานั่งฟังตอนนี้ นะเราก็มีใจ นะกับการเคลื่อนการไหวนะมีใจ กับสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง นะนี่ก็เนี่ยคือความรู้สึกตัวที่ นะที่เราสัมผัสได้ ความรู้สึกตัวนี่แหละนะถ้าจะเรียกแล้วก็เป็น พุทธะน้อยๆนะ เป็นพระพุทธเจ้าองค์น้อยๆนะที่อยู่ในจิตในใจของเรา นะแต่กี้นี้เราสาธยายมนต์บทพิเศษ นะบทแรกก็พูดถึง นะความ แก่เป็นธรรมดา นะเราจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ นะเราจะต้องเจ็บไข้เป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ นะเราจะต้องตายเป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ นะเราต้องพลัดพราก ของรักของชอบใจทั้งนั้นใช่ไหม ในบทอภินชเวกอภินาปัจจเวก เราฟังอย่างนี้ก็เหมือนกับว่า คือเป็นความจริงอ่ะเป็นธรรมดาที่ทุกคนจะต้องเจอ แต่พอเรามา สวดอีกบทหนึ่งเนี่ยบท กัลยาณมิตรเนี่ย นะ เขาบอกว่าพุทธเจ้าเนี่ยถ้าพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรเนี่ย เรามีความเกิดเป็นธรรมดา เราก็จะล่วงพ้นหรือหลุดพ้นจากความเกิดได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความตายได้ สองบทนี้เหมือนมันขัดกันใช่ไหม จริงๆมันไม่ได้ขัดกันเลยนะ แต่มันเป็นงานต่อยอดเลยนะ สองบทเนี่ย ท่านอาจารย์พุทธทาสเคยพูดเอาไว้นะ ว่าเนี่ย ไอการยอมรับว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา เป็นธรรมดาเนี่ยถ้าเราไม่ยอมรับ คือเราไม่อยากแก่เราไม่อยากเจ็บเราไม่อยากตาย เราก็จะทุกข์ ใช่ไหม ทุกข์แต่ถ้าเรายอมรับมัน ว่ามันเป็นธรรมดา แล้วเราก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติ นะมันไม่ได้เป็นเรื่อง ตัวตนนะไม่เล่นเรื่องตัวกู ไม่ใช่กูแก่กูเจ็บกูตาย นะมันเรื่องของกายของใจที่มันจะเป็นไปตามธรรมชาติ ตรงนี้มันจะทำให้เกิดการเรียกว่าหลุดพ้น คำว่าหลุดพ้นคือไม่ทุกข์อ่ะไม่ทุกข์กับความแก่ ไม่ทุกข์กับความเจ็บไม่ทุกข์กับความตาย ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเราคิดเอาไม่ได้ คือเราสวดมนต์เราจำได้ นะมันเป็นเพียงแต่ความคิดความเข้าใจ เป็นเรื่องของสมอง เอาง่ายๆเลยเนี่ยเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะมาบ่นเราจะมาท่องว่าเออ มันเป็นธรรมดา นะเราก็จะไม่ทุกข์กับมันเราพูดนะพูดได้แต่ใจมันเอาด้วยหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหม ไม่ต้องอะไรเนี่ยเรามาฝึกเนี่ยลองนั่งโอ้โหจนมันเจ็บมันปวดเนี่ย ทุกข์กับมันไหม หรือว่าอ้าวไม่เป็นไรยอมรับมัน นะมันเป็นธรรมชาติธรรมดา เรานั่งนานก็ต้องปวดต้องเมื่อย นะ เมื่อเรายอมรับได้มันก็จะไม่ทุกข์กับไอ้ความปวดความเมื่อยนะ ใจมัน วางได้ใจมันยอมรับได้ นะ แล้วก็เราก็ถ้ามันพอที่จะนั่งทนได้นะก็ นั่งไปสักระยะหนึ่ง ถ้ามันเต็มที่แล้วมันไม่ไหวนะก็ปรับเปลี่ยนผ่อนคลายบรรเทาไป สำหรับคนใหม่นะ แต่ว่าเราปรับเปลี่ยนผ่อนคลายบรรเทาไปเนี่ย ด้วยความรู้สึกตัว ขยับไปเยื่อนด้วยความรู้เนื้อรู้ตัว ส่วนคนเก่านี่ก็เรียกว่า วางใจกับมันได้แล้วนะไม่ได้ทุกข์กับมันนะ อันนี้คือแบบฝึกหัดนะที่เรา มา มาเข้าคอร์สเนี่ยมาฝึกเนาะที่จะ เรียนรู้นะในเรื่องนี้ นะเราเริ่มจากการ สังเกตนะความปวดความเมื่อย นะความง่วงเหงานอน นะซึ่งเป็นสิ่งที่มันครอบงำ ถ้าเราไม่มีความรู้สึกตัว นะเพราะฉะนั้นความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรนะเรียกว่ากัลยาณธรรมก็ได้ นะเป็น ถ้าจะว่าไปก็เป็นพุทธองค์น้อยๆนะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าที่อยู่ประเทศอินเดียเนี่ย ท่านก็ปรินิพพานไปแล้วแต่สองสองพันกว่าปี นะมีคำสอนนั่นแหละนะที่ถ่ายทอดมาจนถึงปัจจุบัน และคำสอนนั้นนะก็มุ่งหมายที่ให้เรามา ได้พบกับพระพุทธเจ้าในใจ นะก็คือความรู้สึกตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นที่เรามาฝึกเจริญสติเนี่ยนะเพื่อเรียกว่า ได้สัมผัสนะได้เอาพระพุทธเจ้านะที่มีอยู่ในจิตในใจเนี่ย มาเป็น ที่พึ่งนะมาเป็น กัลยาณมิตร นะ บางทีก็ อย่างอาจารย์ไพศาลนี่ก็พูดว่า มี มี จิตเป็นเพื่อนนะ มี มิตรในเรือนใจ นะ มิตรในเรือนใจก็คือเนี่ยตัวสติตัวสัมปชัญญะ ตัวความรู้สึกตัวนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามาฝึกกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะเป็นเรื่องที่สามารถที่จะ อยู่เหนือนะความเกิดความแก่ความเจ็บความตายได้ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วจะไม่แก่จะไม่เจ็บจะไม่ตายนะ มันก็แก่เจ็บตายเหมือนกันพุทธเจ้าท่านก็แก่ท่านก็เจ็บท่านก็ตายแต่ว่า ความแก่ความเจ็บความตายมันเป็นเรื่องของร่างกาย นะมันไม่ได้เรื่องของตัวตน นะเราหลงผิดสำคัญมั่นหมายว่า กูแก่กูเจ็บกูตาย ซึ่งความตายมันก็เป็นความเปลี่ยนแปลง เนี่ยข้อสอบสุดท้ายเลยของชีวิตก็คือความตายนี่แหละ เราเตรียมตัวพร้อมกันหรือยัง นะเราทำความรู้สึกตัวเราเจริญสติจนเรียกว่า พร้อมนะที่จะเผชิญกับความแก่ความเจ็บความตาย แล้วก็ยอมรับมัน นะ ตรงนี้มันก็จะทำให้เราไม่ทุกข์นะไม่ทุกข์กับความแก่ความเจ็บความตาย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเป็นชาวพุทธนะได้พบพระพุทธศาสนา นะเราควรจะได้สิ่งที่มีคุณค่านั่นก็คือการที่เรา นะมาเดินตามรอยนะองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะด้วยการประพฤติปฏิบัติ นะโดยเฉพาะการเจริญสตินะตามหลักสติปัฏฐานสี่ นะที่เรามาฝึกนะ แล้วก็ที่เรามาฝึกปฏิบัติกันในแนวเคลื่อนไหวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ มันเหมาะนะกับคนในยุคปัจจุบัน นะที่เราจะต้องมีการเคลื่อนการไหว นะเราไม่ได้นั่งนิ่งๆนะตรงนี้ เมื่อเราทำในรูปแบบได้ นะทำความรู้สึกตัวได้นะมันก็จะขยายผลไปสู่ ในกิจวัตรประจำวัน จะทำอะไรก็มีใจอยู่กับสิ่งที่ทำนั้น จะทำครัว จะล้างหน้าแปรงฟัน จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ นะหรือว่ากินเคี้ยวดื่ม นะ การพูดนี่เราก็ ในช่วงนี้เราก็ สงวนไว้หน่อยนะพูดน้อยๆนะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพูดนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะเราก็จะขยายผลไปสู่ นะในกิจวัตรประจำวัน เรามาอยู่ที่นี่เราก็ฝึกเลยทั้งในรูปแบบทั้งนอกรูปแบบ นะเรียกว่ามีเวลาน้อยๆเราก็เรียกว่าปลีกวิเวก นะอยู่ตัวคนเดียว นะทำความรู้สึกตัวไป นะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมนะที่จะทำให้เรานั้นได้กลับมา รู้จักตัวเราเองจริงๆนะรู้จักกายรู้จักใจตามความเป็นจริง เมื่อเราไม่รู้จักกายรู้จักใจตามความเป็นจริงเราก็จะไปยึดนะเป็นตัวเป็นตน นะเขาเรียกว่าสักกายทิฏฐิอันเนี้ยเป็นสังโยชน์ข้อแรกเลย นะเมื่อเราทำความรู้สึกตัว นะเรารู้จักกายใจเนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่าความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากการที่เราไม่รู้เท่าทันความคิด หลงไปยึดเป็นตัวเป็นตนขึ้นมานะเราก็จะไม่เชื่ออะไรที่มันเป็นเรื่องงมงายนะ แล้วก็ เป็นคนที่ไม่ได้จะต้องเอาเป็นเอาตายกับทุกเรื่อง นะที่เรียกว่าศีลปตปรามาส เนี่ยคือสังโยชน์สามข้อแรกเลยนะที่ ผู้ที่บรรลุโสดาบันนะ จะต้องผ่าน นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่เหลือวิสัยนะ ที่เราจะทำได้ นะเมื่อเรามีความเชื่อมีความศรัทธาเราก็ตั้งใจนะที่จะเพียรทำต่อไป มีความศรัทธาเนาะ มีความเพียร มีสติมีสมาธิและปัญญาอันนี้ก็เรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้า เนี่ยเป็นสิ่งที่เรา มารวมตัวกัน เนาะ ในการที่จะทำเรื่องนี้ นะเป็นการสานต่อนะสิ่งที่ อาจารย์ทรงศิลป์เนาะท่านก็ได้ทำเอาไว้ แล้วก็ โยมจูโยมจิ๊กนะก็สนับสนุนนะ หลวงตาก็ดีแม่ยายบัวศรีเนี่ยนะก็สนับสนุน เพราะนั้นเราอาศัยประโยชน์เลยเนาะจาก ที่ได้มีผู้ทำเอาไว้เริ่มต้นเอาไว้ นะเราก็สานต่อ นะไม่ให้มัน สูญสิ้นไปนะเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ควรจะรักษานะควรจะ สืบทอดกันต่อไปเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝากเอาไว้ในเช้าวันนี้เนาะ อะไรในท้ายที่สุดนี้นะก็ขออ้างอิงเอาคุณของพระศรีรัตนตรัย นะก็คือคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คือสติสัมปชัญญะ นะที่มีอยู่ในทุกผู้ทุกคน พระธรรมคือสัจธรรมความจริง นะที่แสดงปรากฏ นะออกมาที่กายที่ใจและที่สิ่งแวดล้อม ที่มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไม่คงที่คงตัว ไม่ได้อยู่ในอำนาจของใคร พระสงฆ์คือการประพฤติปฏิบัติ นะ ที่แต่ละท่านแต่ละคนนะด้วยความศรัทธาด้วยความเพียร ด้วยสติสมาธิและปัญญา ก็ขอให้สิ่งเหล่านี้เป็นพลปัจจัยหนุนนำให้ ทุกท่าน นะหลุดพ้น นะจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย นะ ซึ่งเป็น สิ่งที่ทำให้เรานะได้พบกับ นะความสุขเกษมสารมีพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้โดยทั่วหน้ากันเถิดเจริญพร